สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมเองกับตันกับเกม Identity V ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะ เสียงมันดังนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก <coughs> part นี้เราจะมาเล่นเป็นนักจิตรกรเหมือนเดิม เพราะว่า เราต้องการเก็บ skin ใหม่นั่นเองนะครับผม skin อะไรก็ได้ในตอนนี้ขอแค่อยาก ได้หนึ่งอันก็พอ <coughs>
ของไทยเหรอของ
ไปละ
เหรอ
โอเค ไปก่อนละ
อันนี้
วาดรูปแล้วกันนะ เอ้า ไม่วาดรูปต่อ
อะไร
โอ้ยเราจะตามผมทำไม ผมก็แค่นักวาดรูป โอเค เขาไม่ตามผมแล้ว ผมจะวิ่งกันแล้วกันนะครับผม ตรงนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครปั่นนะครับ ถ้าเกิดมีคนปั่นนี่ผมเสียดายแย่เลยนะ นี่ไงว่าแล้วเพราะมันไม่มี สัญญาณตืดตืดตืดทั่วแบบว่าอันนั้นอะ แบบว่าขยับได้อะ <coughs> ไม่มี โอ้โห รอบทคำพูดก่อนสักครู่นึง ผมจะไปช่วยเขา เขาคือเพื่อนที่ดีของผม ผมจะให้รูปภาพของคุณเอง คุณนักแกะสลัก ไหนๆแล้วแกก็จะได้เจอฉัน งั้นฉันขอนี่เลยแล้วกันนะ มาดูซะนะ <laughs> นี่แกบ้าอะไรวะเนี่ย ลูกพับก็ห่วยแตกเลย อย่าให้ฉันอีกรอบนะ ไม่งั้นแกได้ตายแน่ บาย ขอโทษบายละ มาสิ มาสิ <coughs> มาเลย เข้ามาฝั่งนี้หน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้คือตรงนี้คือจุดที่จะปลอดภัยที่สุดในโลกแล้ว bye bye เราจะไปอันนั้นละ เราลงไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เราจะลงไปเก็บของกันนะ เพราะตอนนี้ของเราไม่มีเลย <coughs> ได้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวจึ๊บ เดี๋ยว เอาใช้ผิด ไม่ใช้ เฟืองนี่หว่า โอเคนะครับ เราจะต้องทำภารกิจหลบหนีด้วย เห็นก็มาสิจ๊ะ รู้แล้วสินะ ต้องหาทางลับให้ได้ครับตอนนี้ รีบๆไปซะ โอเคต้องหนีครับ ผมจะออกทางประตู เอ้ย ผมจะออกทางชั้นใต้ดิน มาช่วยฉันหน่อย มาช่วยฉันก่อน เพื่อนอย่าทรยศกันอย่างนี้นะเพื่อน ช่วยฉันก่อนซะ คือผมอยากจะออกทางลับอ่ะ คือผมติดอยู่ตรงนี้ มาช่วยฉันหน่อย ฉันอยากจะออกทางลับไว้เพื่ น แล้วแกค่อยออกทางนั้น ไม่เพื่อนเลวเอ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยน่ากลัวจริงๆ คนได้ยินเสียงเชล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  เชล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  เชล เพื่อนรีบโดนปล่อยแล้วผมอยากจะอันนั้นละ ไปก่อนละ What the เอามีตัวใหม่เหรอ ไปละกลัวจ้า ขอตัวจะเพื่อน โอเค เราต้องหาทางลับให้ได้ครับจำไว้ด้วย ทางใกล้ๆประตูเหรอ ได้เลยเดี๋ยวเราจำต้องหาเครื่องก่อนเพื่อปั่นไว้ก่อน เฮ้ยกอง โอ้โหมันอยู่แถวนั้นอยู่เลยครับ กอง ดูซิมีของอะไรมั่ง คนดูซิ อุ้ยอะไรเนี่ยน่าสนใจจังน่าจะเอามาเล่นดีนะ เอ็ม สุ่มดีกว่าได้เป็นอันนี้นี่ก็น่าดีนะ แต่ฉันคิดว่า ของนักผอมที่เรามีรอบที่แล้วที่เราไม่ได้อันนั้นดีกว่าเยอะเลยนะ เออ เออเออ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะนี่ เอาล่ะ ตึงติ้ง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  นี่ฉันมองเห็นแกอยู่นะเจ้าลูกตาบอดฉันขอโทษขอโทษ เดี๋ยวไปช่วยครับแต่เราขอทีก่อน เฮ้ย มาเล่นกันเถอะนะ ไปก่อนละจ้า ต้องหา อันนี้ละ ต้องหาทางลับแล้วผมว่า ดูแล้วครับแต่ว่าตอนนี้คือผมหาทางลับไม่เจอนะสิ ทางลับอยู่ไหนผมไม่ทราบนะแต่ที่รู้ผมต้องเอาทางลับให้ได้นะครับ ผมอยู่ฝั่งนู้น เอ๊ะเย้ครับผมชนะแล้ว yes แต่ว่าผมพ่ายแพ้ <laughs> ผมหลบหนีได้แค่คนเดียวครับผม GG ขาดอีก71อันโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ เอ้ยแต่ที่รู้คือ เรามาลองดูซิว่าค่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงมั่ง ฮะนี่จิตรกร นี่ตรงนี้ ไม่ตรงไหนอะ นี่ไหม ตรงไหนอะ ตรงไหนนะที่เขามันจะมีอันนี้บอกอะ นี่ เอ้าไม่ได้เหรอต้องผ่านเหรออุ๊ยนานแล้วเนี่ย สวัสดีเอ้ยมากันต่อครับผมอีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้ผม พอดี3เครื่องพอดีโอกาสอาจจะมีการชนะผมก็เลยเลือกมาแล้วกันนะครับเป็น3เครื่องนี้แล้วกัน ตอนนี้เราต้องหา เครื่องปั่นไฟแล้วก็ปั่นไฟไปด้วยหาทางลับด้วยเพราะเราจะออกทางลับ ไปแล้ว ต้องดูก่อนนะว่าทางลับอยู่แถวๆนี้ไหมถ้าเกิดอยู่เดี๋ยวผมจะไปนะ ก็ถือว่าอยู่ใกล้นะถ้าเกิดมันอยู่อะ ตอนนี้เราหาก่อนว่าทางลับอยู่ไหน เพราะเราเป็นสายตามหาทางลับอยู่แล้วนะผม ตอนนี้มีของเยอะจนผมต้องใช้หมดเลยอะ โอ้ยประตูเปิดแล้วเหรอ ต้องหาทางลับก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย นี่ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือหาทางลับนะ เราไปประจำด่านอยู่ที่ทางลับนะ ทางลับน่าอยู่แถวบริเวณนี้แล้วครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ต้องหาให้ได้นะว่า ทางออกอยู่ไหนนะไอ้ทางลับอยู่ไหน ผมจะได้ออกครับผม ตกใจหมดเลยอะ คือตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดผมไม่ออกคือผมต้องตายอะ เพราะดูดิมีอีกามาแล้วอะ ผมว่าผมออกดีกว่าผมหาทางลับไม่เจอแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่ท้อแท้ไป เรายังเหลือทางตรงนู้นอยู่ถ้าเกิดเราไปทางนู้นก็ดี มันจะได้แต้มด้วย ตอนนี้ผมว่าผมออกทางลับดีกว่าเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยผมแล้วเนี่ย คือผมแทบหาทางลับไม่เจอ ขอบคุณนะ ผมไม่รู้ทางลับอยู่ไหนจริงอะ ก็ผมว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้มันปล่อยให้ผมแห้งตายน่าเบื่อมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่สละเวลามาดู ก็ขอโทษด้วยนะครับผมว่าพรุ่งนี้เนี่ย ผมเผลอคิดอะไรจริงๆออกแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเปิดเป็น ออนไลน์แล้วนะผมพรุ่งนี้ผมจะเปิดเป็นออนไลน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วว่ามันเปิดแล้วนะครับเปิดให้ดูแล้วแต่ว่าเฉพาะแค่วันพรุ่งนี้ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะปิดเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบเล่นเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบายแล้ว บาย